สวัสดีครับ ตอนนี้ก็นะครับ อัปเดท อาการนะครับ น้องชายนะครับ โทรไปหาว่าหันนะครับผม ก็ปลอดภัยดีนะครับผม แต่ก็ยังแบบมีวิงวิงอยู่จักหน่อยนะครับผม ก็กินข้าวนะครับ กินข้าวได้หลายแล้วครับ พี่น้องครับ ส่งข่าวพ่อแม่พี่น้องนะครับ ในช่วงนี้นะครับผม ฟื้นแล้วล่ะครับ ฟื้นแล้ว นี่หน้าซื่นบอกกอกเลยครับพ่อแม่พี่น้องครับ เดี๋ยวสิส่งข่าวนะครับเรื่อยๆนะครับผม โทรไปหาว่าหันว่ากินข้าวแล้วบ่ว่า กินแล้วอ้ายกินบักหลายเลยว่าซั่น แสดงว่าหิวข้าวแรงเลยนี่แนวนี้ กินได้บักหลายเลยว่าซั่นนะครับ ช่วงนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจนะครับ ให้กับน้องฟิล์มนราธิปนะครับผมพ่อแม่พี่น้องครับ เป็นกำลังใจช่วยกันนะครับผม เพราะว่าน้องก็เอ่อหมอบอกว่าเป็นอิหยังล่ะ เลือดจางแหน่นะครับผม คิดหลายแหน่ คิดกับงานกับหยังนะครับผม นะครับก็ประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวส่งข่าวให้ฟังเรื่อยๆแล้วกันนะครับ